คุณกิติครับไม่ทราบว่าเราอยู่กันที่ไหนครับ
นี่คือสวนมะนาว
ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีต้นมะพร้าวแถวนี้นะครับหยอกครับหยอกหยอกหยอก
ที่นี่ครับทำมะนาวกว่า 1,600 ต้น
ฮะ 1,600 ต้นพื้นที่แค่นี้เนี่ยนะ
มันออกลูกอย่างนี้เลยลูกใหญ่แล้วดกด้วยลูกเนี่ยมันดึงต้นจนแบบว่าตกลงมาข้างล่างเพราะมันรับน้ำหนักของลูกไม่ไหว
และนี่ก็คือพี่เรียมครับเจ้าของมะนาว 1,600 ต้น
ใช้ช้างสยามไปกี่รอบครับ
อันนี้3อันนู้น2
ตอนก่อนหน้าที่ไม่ใช้กับหลังใช้เนี่ยมันต่างกันเยอะไหม
มันเรื่องครับนะบอกดันทิ้งไปเถอะอย่าเอาเลย
ถึงขั้นต้องไถทิ้งแบบนี้แสดงว่าอาการคงจะหนักจริงๆนะครับพอฉีดแล้วเป็นยังไงครับ
ไปฉีดครั้งแรกที่มันโผล่เลย
อ๋อ
ใบอ่อนโผล่ครั้งที่ 2เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้โห นี่แค่2 ครั้งนะครับมะนาวของพี่เรียมไม่ใช่แค่ฟื้นอย่างเดียวนะครับยังออกผลดกดกไม่พอแถมยังใหญ่อีกด้วยก็เพราะช้างสยามช้างนาคช้างทองแต่ผมจะรู้ได้ยังไงว่าพี่ใช้จริงหรือเปล่า
เนี่ยวางอยู่เนี่ย
วางไว้เหมือนกับไม่ได้เตรียมกันมาเลยจริงๆ
ฉีดไป2 รอบออกมาอย่างนี้เลยดูแต่ละลูกนี่ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ
7 ลูก 8 ลูกก็โลกว่าแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นลูกโลเหรอมะนาวที่ดีเนี่ยลูกมันต้องเขียวเกลี้ยงอย่างนี้นะ
เขียว แบบนี้เลยให้อย่างนี้เลยให้ได้อย่างนี้
อ่ะให้ดูอีกทีว่ามะนาวของพี่เรียมนั้นลูกดกใหญ่ขนาดไหน
มันประหยัดกว่าเมื่อก่อนไหม
ถ้าป่วยอย่างเดียวมันก็หายไป20,000 กว่าแล้ว
ประหยัดไปตั้ง 20,000 กว่าบาท
ยาอีกยา6,000ก็หายไปแล้วผมไม่ฉีดแล้วยาผมก็ไม่ฉีดแล้วเนี่ยผมไม่ฉีดแล้ว
แถมยังไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอีกด้วย
ใช้ต่อไหมอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ดิใช่ดิ
ใครที่สนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ